สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม Omeharin จงเจริญรัตน์
รู้ได้อย่างไรว่าสิ่งใดคือเป้าหมายและสิ่งใดคือความต้องการที่แท้จริงครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผม Omeharin นะครับผม และบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่ง topic ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าโลกใบนี้กำลังหมุนไปเร็วมากครับทุกท่าน ในสื่อโซเชียลเนี่ยก็ดึงให้เราเบี้ยวซ้ายบ้างเบี้ยวขวาบ้าง จนบางทีเราดูชีวิตคนอื่นเยอะเกินไปครับ สไลด์อินสตาแกรมทีโอ้โหชีวิตกูรันทดจังนะครับ สไลด์ Facebook ทีโอ้โห นี่เขาประสบความสำเร็จขนาดไหนแล้ว เปิดภาพไปเปิดภาพมา โอ้โห ทุกคนมีคู่รักชีวิตหวานแหววแล้วกูล่ะทำไมยังนอนแหมะอยู่ตรงนี้นะครับ เชื่อหรือไม่ครับ บางครั้งครับ เราเองเห็นทุกๆอย่างในสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บนโลกออนไลน์มากครับ มันมากซะเหลือเกินจนเราบางครั้งคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการครับ เออบางครั้งเรารู้สึกเออเราก็อยากมีเป้าหมายแบบนี้บ้าง ฉันอยากถ่ายรูปชิคๆแบบนี้บ้าง ฉันอยากจะมีรถแบบนี้บ้าง ฉันอยากจะอยู่บน magazine แบบนี้บ้าง ฉันอยากจะใช้ไลฟ์สไตล์แบบนี้เพื่อลงไปให้คนได้ยอมรับฉันบ้างนะครับ แต่ก็มีหลายๆคนที่ได้ทำไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บ เฮ้ย ทำไมไม่เห็นมีความสุขแบบที่กูคิดเลยวะ เป็นไงครับ เออ เรื่องเหล่านี้มันคืออะไรกันนะ แล้วอะไรคือเป้าหมายจริงๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ แล้วอะไรล่ะคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุด มันคือเป้าหมายที่เราตั้งหรือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ วันนี้โอมมีคำตอบให้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามา define หรือให้ความหมายกันชัดๆกันก่อนดีกว่าครับว่าเป้าหมายคืออะไร เป้าหมายนะครับคือสิ่งที่เราปักธงไว้ครับ โดยมี deadline และถ้าเป็นเป้าหมายที่ดีมันต้องวัดค่าได้ มันต้องเป็นไปได้จริงนะครับ แล้วมันก็ต้องอยู่ในไทม์ไลน์ที่มันเหมาะสมนะครับ ดังนั้นคำว่าเป้าจริงๆมันคือธงที่เราปักไว้ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ ทีเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเรากำลังแยกแยะกับความต้องการของเราจริงๆ ความต้องการไม่ใช่เป้าครับ ความต้องการคือการที่เราได้ฟังสิ่งที่มันเป็นแรงจูงใจข้างในเราจริงๆ ทีนี้ครับถ้าหากว่าเราไม่เคยช้าลงเราใช้เวลาคุยกับตัวเองหรืออยู่กับตัวเองจริงๆ เราวิ่งวุ่นอยู่กับโลกภายนอก เราทำงานทั้งวันเราใช้ชีวิตเพื่อ please คนรอบข้างทำให้คนรอบข้างพึงพอใจกับตัวเรา แต่เราลืมที่จะทำให้ตัวเองเข้าใจและพึงพอใจกับตัวเองแล้วแล้วก็เราจะไม่มีทางเลยครับที่จะได้ยินเสียงของความต้องการตัวเอง เฮ้ย จริงป่ะคุณโอม บอกเลยโคตรน่ากลัวนะครับ เพราะว่าเรากำลังอยู่ในโลกที่เราคลอดออกมา เราก็โดนความต้องการของพ่อแม่ครอบตั้งแต่เด็กนะครับ เธอต้องเรียนอนุบาล เธอต้องเรียนประถม เธอต้องเรียนมัธยม เธอต้องเข้ามหาลัย เธอต้องทำงานดีๆ เธอต้องอยู่ในบริษัทใหญ่ๆ ทำบริษัทใหญ่ๆไปสักวันอายุ สี่สิบห้าสิบ ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว เกษียณตัวเอง แฮปปี้ เลี้ยงหลาน ตายตาหลับ ฟังดูเป็นชีวิตที่โคตร pattern เลยจริงไหมครับผม แต่เชื่อหรือไม่ครับ ถ้าหากเราได้ช้าลงแล้วนั่งคิดดูจริงๆว่านั่นมันคือความต้องการเราจริงๆหรือเปล่า ถ้าสังคมกำลังบอกว่าคุณมีอิสรภาพทางการเงินสิและนั่นคือชีวิตที่คุณต้องการมันใช่สิ่งที่เราต้องการจริงหรือเปล่า ถ้าคนบอกว่าคุณต้องมี passive income เดือนละแสนคุณต้องมี passive income เดือนละล้านและนั่นแหละคือไลฟ์สไตล์ที่สังคมต้องการ เอแล้วกูต้องการจริงๆหรือเปล่า โอ้มันเท่มากเลยกับการที่เราสามารถส่งเงินให้ที่บ้านได้ทุกคนแฮปปี้ทุกคนมีความสุขเอ๊ะนั่นใช่สิ่งที่เราต้องการทำจริงๆหรือเปล่า เรื่องนี้นะครับมันเลยกลับมาที่ motivation หรือแรงจูงใจภายในครับผมขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองส่วนเราเรียกว่า intrinsic motivation และ extrinsic motivation นะครับ ว่าง่ายครับ in ก็มาจากภายใน ex ก็มาจากภายนอกจบ ไอ้คำว่ามาจากภายในครับบางทีมันมันเกิดแรงจูงใจเนี้ยตั้งแต่เด็กเลยนะนั่นหมายความว่าเราถูกสร้างแรงจูงใจตรงนี้มาตั้งแต่วัยเด็กๆของเรา นะครับมันจะเป็นแรงจูงใจที่เราไม่ได้ทำเพื่อหวังผลอะไรอะ เช่นคนบางคนชอบกวาดบ้านกวาดแล้วมีความสุขอะไม่ต้องมีใครชมไม่ต้องได้เงินกูกวาดบ้านกูมีความสุขของกูเป็นไงครับดี happy นั่นคือ intrinsic นะครับและ extrinsic ครับจะเริ่มเป็นกลไกบางอย่างที่มันมีคำว่า reward กับ punish เข้ามา ปกติฉันไม่ได้เป็นคนเก็บกวาดบ้านนะอุ๊ยแต่พอเก็บปุ๊บพ่อแม่ชม พอไม่เก็บปุ๊บพ่อแม่ตีเป็นไงครับแรงจูงใจในระดับที่สองไม่ใช่เกิดจากการที่เราต้องการอะไรจริงๆแต่มันเกิดจากการที่เรารู้ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ คนรอบข้างเราจะตอบสนองกับเราในทางที่ดีและถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้คนก็จะตอบสนองในทางที่ไม่ดี กลไกในการเรียนรู้ของสมองเรานะครับก็เริ่มจับแพทเทิร์นได้ว่าอ๋อฉันทำแบบนี้ฉันรอดฉันทำแบบนี้ฉันจะเจ็บปวด พอเราเริ่มฟังเสียงรอบข้างมากขึ้นครับเราก็จะเริ่มละเลยความต้องการตัวเองมากขึ้นในวันที่เราโตมากขึ้นกรอบของสังคมกลับหนาแน่นมากขึ้นในวันที่เราเป็นวัยเด็กเราจะฉี่ข้างทางเราจะเดินกลิ้งอยู่ตรงถนนเราจะเดินอยู่ในห้างแล้วกรีดร้องเราก็ไม่อายใครเราไม่กลัวใครเพราะเราไม่รู้กฎกติกามารยาทอะไรทั้งนั้นเพราะเราเป็นเด็กน้อยครับในวันที่เราโตขึ้นเราเพิ่งเริ่มรู้ว่าเออการจูงมือแม่ในที่สาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องน่าอายจังเราเริ่มมีอะไรบางอย่าง ที่เริ่มเก็บไว้ไม่ express ความต้องการตัวเองในวันที่เราอยากจะร้องไห้แต่เรารู้สึกว่าฉันเป็นผู้นำในองค์กรฉันมีคนอยู่เบื้องหลังฉันหลายร้อยชีวิตฉันร้องไห้ไม่ได้เพราะนั่นคือสิ่งที่ผิด คุณเริ่มละเลยความต้องการที่แท้จริงในตัวเอง วันที่คุณบอกว่าเออฉันจริงๆก็แค่อยากขับรถคันนี้แหละแต่ต้องเขย่งซะเหลือเกินเพราะสังคมกำลังคาดหวังให้ฉันเป็นใครบางคนแล้วคุณก็ลืมความต้องการตัวเองเพื่อให้ สังคมได้มีความต้องการตรงนั้นแล้วมันไม่สร้าง pain หรือ pleasure สำหรับคุณครับ คุณรู้หรือไม่ครับนี่คือปัญหาที่ทำให้คนส่วนใหญ่หลงทางกับเป้าหมายชีวิตครับ เพราะเขาไม่ได้ตั้งเป้าแบบที่เขาต้องการจริงๆแต่เขาไปตั้งเป้าตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขาคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกครับ เอาชิบหายแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันไม่ยากเลยครับ สิ่งที่คุณจะทำได้ว่าคุณต้องการเป้านั้นจริงๆหรือไม่ มันคือการที่คุณต้อง หนึ่ง ช้าลงครับ สอง ครับ มีสติ และ สาม ครับ ใช้เวลาที่เราช้าลงและมีสติในการคุยกับตัวเองให้จบครับ คุณโอมครับ คำว่าคุยกับตัวเองให้จบคืออะไร นึกไม่ออกหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นพับครึ่งครับ มือซ้ายเขียนเป็นร่างหนึ่ง มือขวาเขียนเป็นร่างสอง นั่งคุยกับตัวเองจริงๆเลยครับ เฮ้ย ร่างหนึ่ง นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย ร่างสองก็ตอบว่า นั่นสิ ฉันกำลังทำอะไรอยู่นะ หนึ่งก็ถามกลับไปเลย เออ แล้ว แล้วสองนายมีความสุขไหมเนี่ย สองตอบ เออ จริงๆก็ไม่ได้สุขนะ อ้าว หนึ่งอาจจะถาม ที่ไม่สุขเพราะอะไรล่ะ เออ เรากำลังใช้ชีวิตตามความคาดหวังคนอื่นโดยที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย อ้าว หนึ่งก็มาถาม ความคาดหวังใครเหรอที่เธอกำลังเป็นอยู่ อ๋อ เป็นคนนั้น คนนู้น คนนี้ อ้าว แล้วการที่นายทำใช้ชีวิตแบบคาดหวังแบบนั้นน่ะ ที่คนอื่นเขาพึงพอใจในตัวนาย แล้วนายพึงพอใจกับตัวเองเปล่า เออ จริงๆเราก็ไม่นะ อ้าว หนึ่งก็กลับมาถามต่อ แล้วเราต้องการอะไรจริงๆล่ะ สองก็เลยตอบว่า เออ จริงๆก็แค่อยากจะได้ จุดๆๆๆบทสนทนานี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ที่โอมสาธิตให้ดูว่าถ้าคุณพับ เอ สี่ ออกมาเป็น A B แล้วคุณเขียนมันจริงๆ คุณจะได้เจอบทสนทนาบางอย่างที่มันก็สนุกดีครับ แล้วก็ตลกดีด้วยที่คุณได้คุยกับตัวเอง แต่เชื่อหรือไม่ครับ ถ้าคุณได้ลองทำจริงๆ คุณได้คุยกับตัวเองจริงๆ แล้วคุณได้ชัดเจนกับตัวเองจริง คุณจะค้นพบบางอย่างครับว่า เฮ้ย ไอ้เป้าหมายที่เราเคยตั้งอาจจะไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเรา แต่มันเป็นเป้าที่คนอื่นตั้งไว้ และความน่ากลัวที่สุดไม่ใช่การเจอสิ่งนี้ครับ แต่ความที่น่ากลัวที่สุดคือการที่คุณไม่เคยเจอเลยด้วยซ้ำว่าจริงๆคุณกำลังทำสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ หรือคุณกำลังทำในสิ่งที่สังคมกำลังบอกให้คุณทำ เอาละครับ ฟังเรื่องนี้เสร็จปุ๊บผมอยากให้คุณจัดเวลาจริงจัง ไม่ได้ฟังเพื่อจบ แต่ฟังเพื่อไถ่ถามตัวเองจริงๆครับ เพราะอมเชื่อครับว่าพอดแคสต์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ enrich ชีวิตพวกคุณจริงๆ มันถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับชีวิตพวกคุณจริงๆ ดังนั้นนะครับ อย่าให้กิจกรรมดีๆตรงนี้เกิดขึ้นมาและผ่านไปครับ จัดเวลาตัวเองวันนี้เลยครับ คุยกับตัวเองให้จบเลย วันนี้เวลาไหนดีครับ ที่คุณจะเริ่มเอา เอ สี่ ขึ้นมาพับครึ่ง และคุยกับตัวเองดูว่า เออ สรุปไอ้เป้าที่เราต้องการเนี่ย มันใช่ความต้องการเราจริงๆไหม ช้าลงสักนิดนะครับ คุยกับตัวเองให้ดี แล้วลองค่อยๆเคาะออกมา คุณอาจจะเจอคำตอบที่เซอร์ไพรส์ตัวเองมากๆ ที่มันอาจจะเบนเข็มชีวิตคุณไปอีกทิศหนึ่ง และมันจะเป็นทิศที่คุณต้องการจริงๆ จะเป็นทิศที่คุณมองไปทางไหนคุณก็เจอแต่ความสุขระหว่างทาง คุณเจอปัญหาคุณก็จะสนุกกับการแก้ปัญหา เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการครับ และเชื่อผมเลยครับ คนที่ทำการใหญ่ได้คือคนที่รู้เท่านั้นครับว่าเขาต้องการอะไรในตัวเองอย่างชัดเจนครับ ดังนั้นนะครับ อย่าละเลยความต้องการภายในตัวเอง และอย่าให้เป้าหมายคนอื่นมาเขมือบหัวเราครับ เพราะปัญหาของคนส่วนใหญ่นะครับ คือการอนุญาตให้ extrinsic motivation แรงจูงใจภายนอกเนี่ยมาเขมือบหัว intrinsic motivation แล้วโดนกด กด กด จนมันไม่เหลือเลย มันไม่เหลือพื้นที่มันได้โชว์ตัวเองเลย ดังนั้นนะครับ ลองแยกตัวเองออกมาจากสังคมรอบข้างคุณสักพักอยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วคุณถึงจะได้ยินเสียงภายในของตัวเองครับ โอมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ได้ยกระดับชีวิตและพัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้ breakthrough ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้โอมหวังว่า พอดแคสต์อันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน และถ้าดีนะครับ อย่าลืม ส่ง ยู อาร์ แอล ลิงก์นี้ไปให้เพื่อนๆรอบข้างของคุณฟังดูครับ เพื่อเขาได้เจอตัวเอง เจอหนทางของตัวเอง และก็ปลดล็อกศักยภาพตัวเองไปอีกระดับครับ สำหรับวันนี้โอมขอฝากไว้เท่านี้จริงๆแล้วลาแล้วลาอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปกับผม Omeharin จงเจริญรัตน์ครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอด นะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ